สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ทักทายกันเว้าข่าวๆ เกี่ยวกับหมอร้องหมอลำ ศิลปินต่างๆ เนาะ คลิปนี้ขอเว้าเกี่ยวกับน้องธิดาลาวค่ะ ธิดาลาว ศรีวิไล พี่น้องคะ เกิดอิหยังขึ้น เกิดอะไรขึ้น อาจารย์โน ชานนท์ ชินราช ซึ่งเป็นอาจารย์นักดนตรีอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องคะ อาจารย์เป็นอาจารย์นักดนตรีที่อยู่เบื้องหลังของศิลปินดังๆ ทั่วฟ้าเมืองไทย หลายต่อหลายคนพี่น้องคะ อาจารย์เฮ็ดดนตรีให้มาแล้วจั่งซี้นะคะ แล้วถ้าเว้าถึงผลงานอาจารย์ก็คือลายพิณให้ซิ่งนำแน่ หลายคนสาวน้ำยืนเชื่อว่าได้ยินได้ฟัง แต่สิจำได้บ่เท่านั้นเองเนาะ ถ้าจำบ่ได้จั่งใดลองค้นเข้าไปในแอปโซเชียลที่พี่น้องใช้อยู่นะคะ พิมพ์ว่าลายพิณให้ซิ่งนำแน่เนาะ แล้วพี่น้องจะได้ยินได้ฟัง แล้วพี่น้องจะฮ้องอ๋อทันที ได้ยิน เคยได้ยินอยู่ประมาณนี้นะคะ นั่นล่ะค่ะคือผลงานของอาจารย์โน ชานนท์ ชินราชนะคะ ซึ่งอาจารย์ได้โพสต์ถึงน้องธิดาลาว ได้เว้าถึงน้องธิดาลาวแบบนี้ คือน้องธิดาลาวไปงานพี่น้อง ไปงานงานหนึ่ง บัดตานี้น้องก็มีฮ้องเพลง มีลำถวายเสียงนี่ล่ะนะคะ แล้วปรากฏว่าอาจารย์โพสต์ไว้แบบนี้นะคะ เพิ่นโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ โน ชานนท์ ชินราชค่ะ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้นะคะ อีหล่าน้อยธิดาลาว เป็นนักร้องคุณภาพจริงๆ ร้องสดก็ไม่ได้ต่างจากต้นฉบับ หรือร้องในห้องอัดเลย ถึงแม้จะมีปัจจัยเรื่องเสียงสะท้อนในตอนที่ร้อง ทำให้ร้องยาก ไม่รู้จะฟังเสียงจากลำโพงไหน ด้วยความที่มีลำโพง PA ที่อยู่ไกลกว่า ซึ่งเสียงดังช้ากว่าลำโพงมอนิเตอร์ที่อยู่ใกล้ ทำให้มีเสียงสองเสียงสะท้อนกันอยู่เหมือนเสียงก้องๆ แต่ก็ไม่ทำให้การร้องของน้องธิดาลาวด้อยลงไปเลย ถือเป็นนักร้องเด็ก และเป็นนักร้องอาชีพที่มีคุณภาพโดยแท้เลย อย่าเพิ่งจุดๆๆ ไม่เชื่อจุดๆๆ ลองฟังดูได้เลยครับ อัดเสียงมาให้ฟังครับ เพิ่นว่า ถ้าพี่น้องอยากลองฟังเบิ่ง หรือว่าหลายคนอาจจะได้ฟังแล้ว พี่น้องเข้าไปฟังที่เฟซบุ๊กของโน ชานนท์ ชินราชนะคะ นี่สาวน้ำยืนเห็นพ่อภู ศรีวิไลเพิ่นแชร์มาพี่น้อง ก็เลยว่า อุ้ย อดเว้าถึงเรื่องนี้บ่ได้ ว่าเกิดอิหยังขึ้น ว่าซั่นเนาะ ระดับอาจารย์นะคะ อาจารย์นักดนตรี ผู้อยู่เบื้องหลังศิลปินดังๆ นี่ เพิ่นเว้าถึงน้องธิดาลาวแบบนี้พี่น้อง ซึ่งหลายคนอาจสิคิดคือกัน สาวน้ำยืนก็คิดคือกันค่ะ คิดเห็นน้องธิดาลาว ตอนที่ได้ยินได้ฟังน้องธิดาลาวฮ้องเพลงนี้ใหม่ๆ พี่น้อง ฮ้องเพลงจากใจคนลาวนะคะ สาวน้ำยืนได้ยินได้ฟัง บัดตานี้มาได้ยินน้องฮ้องแบบฮ้องสดๆ แน่ ฮ้องบนเวทีแน่ แล้วอีกมื้อหนึ่งนั่นพี่น้อง ที่น้องไปงานบุญบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง บ้านพี่อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง มื้อนั้นน้องไปฮ้องเพลงอยู่บ้านของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ มื้องานบุญนะคะพี่น้อง ปรากฏว่ามีหลายๆ คนถ่ายคลิปน้องแม่นบ่คะ แล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อุ๊ย เสียงดีนะนี่ เสียงดีนะ ประมาณนี้น่ะนะพี่น้อง แล้วมื้อนั้นจำได้บ่ มีคนยืนฟังอยู่นั่น ฮ้องไห้เลยทีเดียว ฮ้องไห้กับน้ำเสียงที่น้องธิดาลาวฮ้องให้ฟังนะพี่น้อง ขนาดนั้นเลยทีเดียว แล้วสาวน้ำยืนนั่งฟัง คือฟังคลิปที่เพิ่นอัดกันน่ะเนาะ สาวน้ำยืนยังว่า เฮ้ย ฮ้องสดๆ คือกันกับฮ้องอยู่ในแบบได้ยินก่อนหน้านี้ที่เพิ่นเข้าห้องอัดน่ะ ที่อัดออกมานั่น ก็ลองเข้าไปหาฟังเบิ่งพี่น้องเนาะ เข้าไปฟังเบิ่ง พี่น้องอาจสิมักชื่นชอบก็ได้เนาะ ถ้ามักก็สนับสนุนกันไป คือว่านะคะ บ่ว่าจะเป็นศิลปินผู้ใดล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเฮาฟังแล้ว มักชื่นชอบ ก็สนับสนุนกันไปเนาะ ผู้ใดก็สามารถสนับสนุนกันได้คือกันนะคะ ถ้ามักชื่นชอบน้ำเสียงของศิลปินต่างๆ ประมาณนี้เนาะ ได้เห็นอาจารย์โพสต์แบบนี้ ก็เลยอยากเอามาเว้า อยากมาคุยนำพี่น้อง เอามาเว้าสู่กันฟัง แล้วก็หลายๆ คนเข้าไปคอมเมนต์ว่าจั่งใดแน่ หลังจากที่อาจารย์เพิ่นโพสต์แบบนี้ หลายๆ คนเข้าไปคอมเมนต์ว่า เก่งมากอาจารย์โนชานนท์ครับ เพิ่นว่า เสียงคุณภาพจริงๆ ครับ เก็บทุกรายละเอียด อ๋อ มาชื่นชมอาจารย์นะคะ ผมฟังยามใด เพิ่นว่า ม่วนบ่เบื่อ อีหล่ามีองค์ครับ เพิ่นว่านะคะ เก่งมากเลยครับ เสียงดีมาก เพิ่นว่า เก่งมากค่ะ เพิ่นว่า สุดยอดมากครับ เพิ่นว่า อดแชร์ไม่ได้ ร้องดีจริงๆ ว่าซั่นเนาะ ยอดเยี่ยมมากๆ เลย เสียงดีมากจ้ะ น่ารัก เก่งสุดๆ เพิ่นว่า จริงครับ ไม่มีความตื่นเต้นใดๆ เลย เพิ่นว่าเนาะ นี่ ผู้เข้ามาคอมเมนต์นะคะ สุดยอดครับอาจารย์ เสียงดี ดนตรีไพเราะ เพิ่นว่าเนาะ สุดยอดอยู่แล้ว ลิงน้อยธิดาลาวศรีวิไล เพิ่นว่า เพราะมากจ้าหนูน้อย พรสวรรค์ล้วนๆ จ้า เพิ่นว่า สุดยอดเลย อีหล่าน้อย ว่าซั่นเนาะ หลายคนก็หอบหัวใจมาเป็นกำลังใจนะคะพี่น้อง สาธุ สาธุนำเด้อ ปังๆ เก่งหลายๆ เสียงดี เพิ่นว่าเสียงดีด้วย ว่าซั่นนะคะ น้องเสียงดี และมีพรสวรรค์ด้วยครับ เพิ่นว่า ร้องสดเยี่ยมไปเลย ไม่มีแผ่วเลย เพิ่นว่า ด้านหน้าเวทีตอนนี้น้องเก่งขึ้นมากเลยนะครับ เพิ่นว่านะคะ หลายคนก็เข้ามาชื่นชมเป็นกำลังใจประมาณนี้ น้องเสียงดีจริงๆ ค่ะ เสียงดีมาก เพิ่นว่านะคะ นี่เสียงเพราะมากจ้า ฮักแพงอีหล่าน้อย ฮักแพงบ้านศรีวิไล เพิ่นว่า น้องธิดาลาวเสียงเหมือนเปิดแผ่นเลย พรสวรรค์ล้วนๆ เด็กคนนี้อนาคตไปไกลแน่นอนค่ะอาจารย์ ชอบเสียงอีหล่ามาก ว่าซั่นเนาะ นี่คือกำลังใจต่างๆ ที่ทักอาจารย์เพิ่นเข้ามานะคะ สุดยอดหล่าธิดาลาว นี่ก็ถือว่าเป็นคำชมเป็นกำลังใจจากพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี จากผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์อยู่ใต้โพสต์ของอาจารย์โนชานนท์ ชินราช แล้วพี่น้องคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์หรือว่าพิมพ์ไว้ใต้โพสต์นี่ได้คือกันนะคะพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นเป็นจั่งใด พี่น้องก็ลองพิมพ์เนาะ ไว้ใต้โพสต์นี่แล้วกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปอ่าน เข้าไปตอบเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแยงเป็นแฮงใจกันไปพี่น้อง ถ้ามักชื่นชอบก็ส่งเสริมไปคือว่าเนาะ บ่ว่าจะเป็นศิลปินผู้ใดค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักชื่นชอบ ให้การสนับสนุนเบิ่งแยงกันต่อไปคือว่า แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่มาเบิ่งแยงเป็นแฮงใจซอยสาวน้ำยืนนำนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ